วินาทีขึ้นแต้มแกรน10,000นะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมก็ขอแบบเข้าเรื่องในเกมอย่างเดียวขอไม่พูดอะไรทั้งนั้นนะ เกมนี้ก็รู้สึกว่าจะพอเป็นงานนะครับยังไงเราก็ต้องเจอกับพวกเขาอยู่แล้วไม่ต้องหวั่นนะครับผมไปดูในเกมเลยตัดภาพมาบนเครื่องบินจังหวะนี้ผมก็เช็คนะครับว่าผมต้องลงไหนนะโอเคเกมนี้ผมว่าน่าจะลงเขตมีมาสกินนะครับเนื่องจากผ่านทางเครื่องบินผมนะโอเคไปเลยไม่พูดทำเพลงเยอะลงมาถึงพื้นครับผมเปิดกล่องครับได้ลูกซองสวยแล้วครับผมไปไล่ยิงกันเลยชาวแวบมาจังหวะนี้นะครับผมเจอคนข้างหน้าผมในโดนครับตีถึงครับผมไหวครับ ผมว่าจะระเบิดแต่เขาวิ่งมาอย่างนี้ผมเครื่องแหลกนะครับผมเมื่อกี้มันก็เลยยิงว่าโอเคเขากระโดดออกมาผมก็ยิงดาวไปครับผม จังหวะนี้ผมก็เก็บของนะครับระหว่างผมเก็บของอยู่นะผมก็ได้ยินเสียงเพื่อนเขามานะครับผมก็กำลังจะชักลูกซองนะครับแต่ชักปืนผิด AC ไปนะครับไอ้บอลก็ไม่มีนะครับลืมแต่ก็กระโดดยิงแตกไปได้ครับผม ไปไล่ต่อเลยครับตอนนี้ผมขึ้นมาพีคไล่ยิงต่อเลยนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็หาคนไม่เจอเลยนะผมพยายามหาไล่ยิงต่ออยู่ครับผมเฮ้ยวิ่งไปเก็บของเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอคนนะผมเมื่อกี้ผมวิ่งไปเก็บของโอ้โหไอ้ตัวนี้ยิงคมมาก บอกแล้วยิงโคตรคมนะครับผมตอนนี้ผมก็ซ่อมกรอบไปก่อนนะยิงไปผมโดนยิงแบบว่ามันแบบยิงไม่ยั้งผมเลยผมก็ยิงมันสวนไม่ยั้งเลยครับมันยิงปาดหัวคมนะแต่ว่าผมเล่นมุมบักผัวแต่หัวนะครับเขาก็เลยยิงผมไม่ได้นะจังหวะนี้ผมก็ต้องค่อยๆเล่นนะครับใจเย็นๆยังไงผมก็ได้เปรียบนะเนื่องจากมุมผมได้เปรียบกว่าฝั่งมันนะครับเพราะมันไม่รู้ว่าผมต้องเดินไปตรงไหนบ้างนะครับผมตอนนี้ผมก็ยื้อไว้นะครับยื้อหาตัวไปเรื่อยๆค่อยๆยิงเคาะไปเรื่อยๆนะครับผมกดดันศัตรูไว้เยอะๆนะครับระหว่างรอน้องเขามาซ้อนผมนะครับทุกคนแต่น้องเขารู้สึกอาจจะไม่สนใจแล้วตรงนี้มีคนบ้านเขียวมานะผมบอกให้น้องเขามาช่วยหน่อยนะทุกคนเนื่องจากน้องผมเปิดไมค์ไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็พยายามยื้อไว้นะรอน้องเขามานะทุกคนตอนนี้ผมก็ยิงไปยื้อไปแต่ก็ไอตัวบ้านเขียวนั้นมันก็ยิงจังเลยนะทุกคนผมว่าต้องเคาะมาสักหน่อยแล้วนี่เคาะไปนะทุกคนโอ้โหเจ็บหนักมากขอเม็ดเดียวตายเลยนะแต่มันยังไม่ตายนะทุกคนอย่างว่านี้ยังไงเสื้อแดงผมว่าปล่อยมันไปเถอะนะไปไล่ยิงดีกว่าเสียเวลาว่ะทุกคนไป ออกเลยดีกว่าเดโซนก็มาด้วยโอ้เสียเวลากับมันเยอะแยะนะครับเสียเวลานะครับทุกคนไป ออกเลยแต่ว่าตอนนี้ผมเจอคนนะผมยิงไปปาดแต่โอ้โหน้องผมดาวอ่ะผมอยู่ในเรโซนด้วยอย่างนี้ผมก็ออกผมขอเข้าบ้านเคียวก่อนนะโอ้โหแต่หลังไอตัวที่เมื่อกี้ผมคิดว่ามันตายโอ้โหลบลบโอ้โหลบลบ บอกเลยว่าลบลบโอ้โหลงออกก่อนเลโซนผมยอมตายเลโซนเนี่ยตายพวกคนขี้ลุมอย่างนี้นะครับทุกคนมาจังหวะนี้อยากใครเห็นว่าตายนะครับช็อตเมื่อกี้ โอ้โห ผมวิ่งออกมานะครับทุกคนจังหวะนี้มีตัวยิงผมผมก็สแนปยิงเคาะไปนะวิ่งออกมาอย่างนี้ผมลากหัวแตกไปครับผมจังหวะนี้ผมก็ถอยออกลงเลยนะผมเอากระทะไว้หลังนะครับช่วยได้เปล่าวิ่ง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 นะครับทุกคนโอ้โหยิงเจ็บอยู่นะแล้วพอผมก็ขอซ้ำก่อนนะครับไอตัวที่ผมอ๋อมันไม่ชุบกันหรอผมคิดว่ามันชุบกันนะเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเจ็บหนักมากแต่ก็ซ้ำครับผมถอยออกไปชุบก่อนนะครับทุกคนเนื่องจากแบบว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนะถ้าเราแบบว่าชักช้าเราอาจจะแบบโดนยิงหลอยอีกตายอีกก็ได้นะครับผมไปพอชุบมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนเราก็ไปไล่หาคิวต่อเลยนะครับแลกไอบอลผมมี3ลูกตอนนี้ มาไปไล่ยิงต่อเลยแล้วตอนนี้ไอตัวข้างหน้าผมนะครับทุกคนไอตัว ไหนไม่รู้นะครับมันอยู่ต้นไม้ข้างหน้าผมเนี่ยไม่ยอมโผล่มาเลยแม้แต่มิลลิเมตรเดียวผมแบบว่ายื้อจนเขาจนวงบีบตัวเขาเขาก็ยังไม่ดันออกมานะครับทุกคนผมคิดว่าเขาวิ่งออกไปแล้วนะครับเนี่ยผมวิ่งออกไปเช็คอย่างเงี้ยทุกคนดูนะมันก็ยังอยู่หลังต้นไม้นี่เห็นไหมสแนปผมยิงได้โอ้โหหลังมาอีกแล้วโอ้โหแบบ ผมเบื่อมากเลยแบบโดนหลอยโดนลุมปะทั้งเกมเลยเป็นอะไรเนี่ยมานี่ไงลากหัวไปขี้หลอยเหรอไอตัวนี้ก็ไม่ดันมานะครับผมปาดดาวเขาไม่ดันมาปล่อยแม่งไปโคตรแบบหงุดหงิดเลยเวลาผมงัดกับไอตัวไหนวันนี้ที่แบบโดนหลอยโดนลุมตลอดโอ้โหยิงเคาะโคตรเจ็บเลยแล้วก็แบบไม่กล้างัดตรงๆโอ้ กากว่ะไอ้ลูกหมาเนี่ยโอ้ เก็บของก่อนแล้วกัน เป็นอะไรเนี่ยวันนี้เนี่ยโดนหลอยโดนลุมตลอดเลยเว้ยแล้วมันก็ไม่ยอมออกมาจริงๆอ้อดันมาแล้วนี่ มาตั้งนานไม่ยอมออกมาแบบโคตรหงุดหงิดอ่ะผมคิดว่าผมตายแล้วนะเครื่องก็แหลกๆด้วย โอ้เบื่อมากเลยเครื่องก็แหลกคนก็แม่งกวนส้นตีนอีกโอ้ตายไปซะมึงอ่ะโอ้โหกว่าจะรอดออกมาจากนอกวงเล่นเกมทุกวันนี้เริ่มไม่สนุกแล้วเริ่มเบื่อแทนแล้วอ่ะ อะไรก็ไม่รู้เครื่องก็แหลกเกมก็แบบว่าบางทีก็บั๊กอย่างงู้นอย่างเงี้ยแบบอ๋อ ตอนนี้ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วตอนนี้ผมโดนเคาะนะครับทุกคนช่างมันเถอะปล่อยแม่งไป ช่างมันแล้วเดินต่อไปตอนนี้จังหวะนี้เขาดันประชิดมาแล้วนะครับทุกคนผมก็ปั๊มยาไปนะครับดันมาแล้วผมก็ยิงไปเจ็บหนักนะทุกคนใต้วอลปิดไปโอ้ ตายตายอีกแล้วทุกคน เล่นไม่ได้ว่ะได้5 คิวเองเกมเนี้ย อันนี้ก็เคาะไป เคาะไป เคาะไปเคาะไปตายเหี้ยตาย มีเหรียญนะไม่ยอมไปชุบ เงียบ สวย ไปชุบไปมาเกิดมาอีกรอบหนึ่งแล้วเอามีคนยืนนั่งนิ่งเลยจังหวะนี้ยังไงเอาล็อกหัวแล้วก็ยิงไปแตกไปครับผม จังหวะนี้ผมก็รีบซ้ำเลยนะครับเนื่องจากแบบว่าหิวคิวหิวของมากนะครับผมซอง8นัดว่ะสวยๆได้อยู่นะครับผมตอนนี้ผมก็เก็บของรัวๆเลยนะครับไอ้วอลเยอะโอ้ของฟูเลย มา จังหวะนี้ยังไงผมก็ได้โอ้ของแต่งปืนครบทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้แบบ เล่นน่าจะเล่นได้เลยตอนเนี้ยมาจังหวะนี้ศัตรูอยู่ข้างหน้านะเมื่อกี้ผมเห็นเขายิงกันอยู่ โอ้โหสโคบไม่เจอตัวด้วย ยังไงเนี่ยวัยรุ่น เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแบบนี่ไงมีตัวโดดมาโอ้โหดูปืนมัน โอ้ เบื่อทุกคน ปืนจับไอเนี้ยคือจับ3นะเว้ย เมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเป้าแม่งบานอย่างกระตูดหมาเนี่ยไอวีนเอ้ยเกม โอ้กูแบบว่าโคตรเบื่อเลย แม่งจับ3นะถ้าจับ1ไม่มีจับนี่คือผมจะไม่พูดอึปากสักคำนะเว้ย โอ้ดูดิโอ้ แม่งมุม แม่งไม่ล็อกเป้าอีกดู ตายห่าตายโหงไม่เถอะโอ้ แม่ง ทุกคนก็ดูเอาแล้วกันดูตามภาพเอาเล่นเดี๋ยวหาว่าผมแบบอ้างนู่นอ้างนี่นะ สภาพเกมนะครับโคตรสุดเลยโคตรชอบอ่ะ สุดจริงบอกเลยสุดจริง ไม่มีคำบรรยายอะไรที่จะมาพูดแล้วก็ตามภาพเลยตามแบบวิดีโอเลย มีหลักฐานครับ ฮ่า เนี่ยแหละครับสาเหตุมา บวกเท่าไหร่เอง บวกไป42โอเคได้อยู่ไป เกมถัดไปเลยแล้วกันมาส่วนเกมนี้ขาดอีก9แต้ม จะขึ้นแต้ม 10,000 นะครับผม ไปดูกันเลยความบรรลัยความชิบหายอ่ะแม่งมีทุกเกมเล่นตอนเกมไหนเจอทุกเกมบอกเลยไปดูเลยไปคนอื่นช่องอื่นนี่เขาจะมาโชว์ตึงๆไฮไลท์ตึงๆส่วนกูเนี่ยมาโชว์เรื่องโง่ๆปัญญาอ่อนส่วนใหญ่เขาจะเลิกเล่นไปหมดแล้วฟีฟาที่เลิกเล่นไม่ใช่เพราะอะไรเลิกไม่ได้ เพราะมีทุกคนที่คอยรอดูช่องคลิปผมอยู่ ผมก็จะไม่เลิกเล่นจนกว่าผมจะไม่ดังแล้วจนกว่าผมแบบไม่มีผู้ติดตามคลิป ฟีฟายของผม ผมจะไม่เลิกเล่นเว้ยผมจะรอให้มันกลับมาดังอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าสักวันฟีฟายมันต้องกลับมาดังเว้ยทุกคนเชื่อผมไหมถ้าเชื่อกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วเกมมันจะพัฒนาได้ดีกว่านี้เว้ยผมเชื่ออย่างนั้นผมถึงเล่นต่อเว้ย มีด่ามีดุไหมมี มันก็ไม่แปลกแบบว่าเกมมันบั๊กนู่นบั๊กนี่เราก็จะโมโหเราแบบสายดันแต้มจริงจังไงเอาคลิปมาให้ทุกคนดูไง ทุกคนก็เข้าใจผมหน่อยหรือว่าไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็ฟังทนบ่นเอามาจังหวะนี้นะครับทุกคนผมเจอคนอยู่ข้างหน้าผมปาดไปครับผมเจ็บหนักมากๆนะครับผมเรื่องเมื่อกี้ก็ปล่อยมันไปนะครับผมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้มันดังๆนะครับทุกคนจะได้แบบ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับตอนนี้โคตรไม่มีกำลังใจเลยยิงไปดาวหนึ่งครับผมใต้วอปิดไปแล้วก็ลากอีกตัวหนึ่งครับผมถ้าเขาวัดผมก็กล้าวัดนะมาตอนน้องกล้าวัดพี่ก็กล้าวัดนี่ผมลากหัวแตกไปหมดเต้ครับผมคือแบบว่าผมไม่ใช่ไม่หานะเว้ยทุกคนผมวิ่งไล่หาทั้งแมปเลยเกมเนี้ยหาใครไม่เจอเลยแม้แต่คนเดียว คือแบบว่าจะได้คิวไปให้ทุกคนดูไหมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรทุกคนตัดไปผมเก็บ airdrop แล้วผมจะไปไล่ล่าเลยแต่ผมไม่รู้จะไปหาที่ไหนว่าวงแค่นี้มันต้องเวลาที่ทุกคนตกต่ำอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับสู้ต่อไปเว้ยเชื่อผมดีมันสักวันมันต้องเป็นวันของเราเว้ยผมก็เชื่อเหมือนกันว่าสักวันคลิปผมต้องดังเว้ยผมต้องแบบว่าหาเงินจาก YouTube ให้ได้สักวันหนึ่งเว้ยผมเชื่อเลย ความเชื่อของผมผมจะไม่เลิกศรัทธามันจนกว่าแบบว่าผมจะตายไปข้างหนึ่งอ่ะมาดิตอนนี้ผมได้มาแล้ว100 นัดด้วยมาดิ ถ้าผมแบบว่ายังไงอ่ะทำแบบว่าสุดแบบว่าสุดความสามารถแบบสุดทุกที่ทุกทางแล้วมันไม่ได้จริงๆผมก็ปล่อย แต่ว่าถ้าผมยังมีโอกาสยังมีความหวังผมจะไม่ยอมแพ้เว้ยทุกคนตอนนี้เมื่อกี้ผมเห็นแบบมีคนยิงแถวนี้นี่ไงเจอละจังหวะนี้ผมต้องเฉิดฉายแล้วมา100 นัดผมนั่งลงยิงไปปุ้ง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 แตกไปครับผมนิ่มจัดเลยนะเนื่องจากแบบ100 นัดแบบว่ามันยิงแบบรัวมาก100 นัด X คือแบบดีสุดๆเลยถ้ามีลั่น2นี่แบบดีคูณ2อ่ะ มาผมแบบว่าไม่หวานแล้วผมต้องไล่ล่านี่ไงเจอแล้วข้างหน้าผมจังหวะนี้ผมนั่งไปยิงไปปุ้ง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 โอ้โหเจ็บหนักมากจ่อไอ้บอลเลยนะทุกคนอย่าไปหวั่นอย่าไปกลัวแล้ว scope ไปแตกไปเลือดผมเหลือมิลเดียวโชคดีที่เลือดผม270โอ้โหไม่งั้นร่วงแน่เมื่อกี้มาจังหวะนี้ยังไงวัยรุ่นข้างหน้าผมเจอตัวนะครับทุกคนแต่ขอเก็บของก่อนแป๊บหนึ่งนะนี่ไงยิงกันสนั่นหวั่นไหวเลยเก็บกูรัวๆเก็บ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 โอเคของได้มาพอประมาณแล้วนะครับผมว่าผมจะเปลี่ยนเป็นลูกซองแต่ไม่แล้วทุกคนมาจังหวะนี้ได้เวลาเฉิดฉายวงบีบแล้วนะครับผมพวกมันต้องออกมานะครับอยู่ในการคำนวณผมอย่างน้อยผมต้องได้อย่างน้อย2 kill นะครับยิงไปแตกหนึ่งครับผมแตกแล้วแต่อีกตัวหนึ่งวิ่งออกมาสวยแตกหมดตี้ครับผมคิวมาได้6 kill แล้วเว้ย ไหวมาช็อตต่อไปนี้ผมได้เวลาเฉิดฉายตึงๆให้ทุกคนดูแล้วลากไปนะครับทุกคนยิงไป100 นัดผมโคตรก่ำเลยนะครับยิงแต่ก็ไม่เป็นไรข้างๆผมมาดันมาแล้วตัวหนึ่งผมปาดไปเจ็บนะครับทุกคนแต่ผมก็พยายามยิงไอ้ตัวนี้ให้แม่งตายสักทีแม่งก็ไม่ตายนะครับทุกคนกระโดดลงมาวัดกันหน่อยดิแต่ว่าตัวระยะไกลผมกระโดดหัวแตกไปนะนี่ไงช็อตนี้คือผมโคตรตึงเลยเมื่อกี้ อีกตัวหนึ่งไม่ตายแต่วัดตัวไกลก่อนนะตอนนี้ก็ยังไงวัยรุ่นโผล่มาเขาไม่โผล่อะทุกคนแม่งเอ้ยยัง ผมกำลังจะไปซ้ำแล้วมันก็จะโผล่มายิงผมอย่างเงี้ยดูมันดิดูมันความกวนส้นตีนออกมาสิครับทุกคนจังหวะนี้ยังไงไหว ไหวมาสกายเลอร์ยิงไปโอ้โห เครื่องค้างแบบเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมว่าไม่ค้างผมลากหัวเข้าหัวได้เมื่อกี้ ค้างแบบ อะไรเงี้ยแบบ ค้างตรงนี้แล้วก็ขึ้นฟ้าเข้าใจไหมค้างแบบว่าเลยหัวมันอะ โคตรหงุดหงิดเลยเว้ย สองตัวสุดท้ายมาทุกคนมา ต้องงัดแล้วต้องเอาแล้วมา ผมไหวเว้ยไหว จังหวะนี้ยังไง ข้างหน้าสองตัวสุดท้ายมาสาวน้อยสองตัวสุดท้ายยังไงมาลู ไม่ไหวแล้วมาโผล่ออกมาเลยวัดหัวกับพี่ไปเลย ไม่ต้องกลัว มานั่งรอเลยจังหวะเนี้ย มาดิลากไปหัวโยกหนึ่งแล้วก็ลากไปเกียบหัวโยกสอง โอ้โห ว้าว วัชเฟรันหงุดหงิดจัดเลยเกือบหล่อแล้วเมื่อกี้เนี่ยมึงให้กูปิดท้ายหล่อๆหน่อยก็ไม่ได้เปรตเอ้ยแม่ง ไม่เป็นไร ไว้โดนไปยิงไปเจ็บหนักมากนะทุกคน ผมก็พยายามเคาะเคาะอยู่มันก็ไม่โผล่มาว่ะมันวิ่งออกมาตรงนี้อ้าวว้าวโอ้โหโดนลุมอย่างนี้ไม่ไหวโอ้ว่าแล้ว แบบฮะกูนี่ฮะเลยอ่ะเมื่อกี้มันวิ่งออกไปฝั่งนู้นทุกคนเห็นไหมแล้วแม่งมาจะเอต่อหน้ากูตั้งแต่เมื่อไหร่วะ โอ้ เวรกรรมจังหวะนี้วัยรุ่นสองตัวนี้ก็โถมนะทุกคนโถมไอ้น้องชายของผมยังไงน้องผมขว้างระเบิดไปแล้วก็เอา ค้างเมื่อกี้เห็นไหมค้าง ขนาดกูไม่ได้เล่นแม่งยังหน้าจอค้างว่า what the fuck เออ มันไม่เกินใจหรอกแต่บางทีมันก็เกินไปดิทุบทิ้งแม่งเลยกูไม่มีเงินซื้อใหม่เฉยๆหรอกกูก็เลยไปทุบ เออ แม่งบวกเต็มเว้ย53มาเด้ เปรต ขึ้นแล้วนะครับแต้ม10,000และก่อนที่เราจะจากกันไปนี่ ผมมีแบบว่าเรื่องดีๆมาให้ทุกคนดูดิดูเลขโคตรสวย 999999 บวกมันเก็บโทรศัพท์กูเลยโคตรกาก